สวัสดีค่ะ ทุกๆคนที่ติดตามช่องยูมารุมฮักนะยูแล้วก็ช่อง My Love JJ 598 Channel นะคะ ทักทายทุกคนนะคะที่ผ่านเข้ามาดูในคลิปนะคะ มีใครโชคดีกันบ้างเนาะวันนี้นะคะ ก็หวังว่าทุกคนจะมีโชคมีลาภกันเนาะนะคะ ใครที่ผ่านเข้ามาดูเนาะนะคะ My Love JJ ก็ขอให้ทุกคนมีโชคมีลาภนั่นแหละค่ะเนาะ My Love JJ ก็คำนวณรัฐบาลไทยที่ลงให้นะคะ ไม่รู้ใครได้ดูบ้างหรือเปล่าเนาะเพราะ My Love J ไม่ได้เจาะจงว่าคลิปนี้คลิปนี้ต้องเป็นหุ้นตัวไหนตัวไหนนะคะ ก็คือใครได้ดูคลิปจนจบนะคะ จะรู้ว่าสิ่งที่ My Love JJ ลงแทรกเข้าไปในการพูดข่าวสารนี่แหละค่ะเนาะก็จะรู้ว่าที่ My Love JJ ทำก็วันนี้รัฐบาลก็เข้านะคะ ตัวเจาะ 09 นะคะ My Love JJ ก็ได้ฉลากกินแบ่งไปเนาะ <laughs> นะคะ อันนี้คือผลนะคะ ผลที่ทำก็คือเข้าตัวเจาะ 09 เนาะของรัฐบาลแต่ออมสินนี่หลุดนะคะ เพราะว่า My Love JJ ให้ตั้งแต่ต้นๆแล้วล่ะค่ะนะคะ ตั้งแต่ต้นๆนานแล้วนะแต่ My Love JJ จะไม่ลงซ้ำนะคะ ก็มาลงซ้ำใกล้วันจะออกนะคะ แต่ My Love JJ ก็ไม่รู้ว่าเป็นคลิปไหนนะคะ เพราะ My Love JJ จำไม่ได้ว่า My Love JJ ลงในคลิปไหนนะคะ อันนี้จะเป็นของงวดถัดไปนะคะ งวดของวันที่ 16 นะคะ ก็ลองแคปหน้านะคะ ใครชอบไม่ชอบผ่านนะคะ เป็นแค่การคำนวณนะคะ My Love J ไม่สามารถจะรู้ได้หรอกนะคะ ว่าตัวเลขจะมาตัวไหน เป็นแค่การคำนวณ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังให้มาก ๆนะคะ เพราะว่าการลงทุนทุกอย่างที่เราลงทุนนะคะ มีความเสี่ยงเสมอนะคะ ใช้วิจารณญาณของเราตรึกตรองแล้วก็ตามกำลังของเราไม่ชอบก็แค่ผ่านนะคะ อยู่ที่ดวงของแต่ละบุคคลเนาะเพราะ My Love J ก็ไม่รู้จะมาตัวไหนคำนวณตามความคิดของตัวเองนี่แหละค่ะเนาะคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ค่ะ มาเจอกันในคลิปหน้านะคะ ที่จะเล่าข่าวสารเนาะในคลิปนี้ก็เอาหุ้นรัฐบาลไทยมาฝากค่ะ เป็นรัฐบาลไทยของงวดวันที่ 16 เดือนกุมภาพันธ์ 2567 นี่แหละค่ะ ก็คือ 2024 เนาะก็คือปี 2567 นี้มันเป็นเลข 67 มันตกเลขที่ไม่ค่อยดี ถ้าใครจะเขียนอะไรนะคะ จะเขียนหรือจะอะไรในบัญชีของเราเนี่ยจากเปลี่ยนจากพศ 2567 ให้เป็นพศ เขียนเป็นพศ 24 จะดีกว่านะคะ ทุกคนเนาะเพราะว่าเป็นตัวเลขที่โอเคอยู่นะคะ คลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ